ถุดิบของเรานะครับ บางท่านเรียกว่าใบอะไร ใบจริงๆ ครับ อันนี้เขาขายใบ วันนี้กินใบ <laughs> ไม่ใช่กระท่อมนะ น้ำเดือดขึ้นมาแล้วสักหน่อย เติมเกลือลงไป
ครับ ครับ ไอ้เยอะอีก อีก อีก อีก
ผงนัว ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อย น้ำปลาร้าลงไป ใส่มากเค็มมาก ใส่น้อยเค็มน้อย <laughs> คลุกเคล้าให้เข้ากันสักหน่อย ให้ชูรสผงนัวแตกตัว ต่อด้วยบักพริกลงไป นี่ ชุบ <laughs> นี่ครับ ปลาแห้ง <coughs> ใส่ลงไป พร้อมครับ พร้อม นี่ครับ ร้อนๆ ครับ แกงมะรุมมะตุ้ม แกงมะรุมใส่ปลาแห้งเข้าปาก ฮ้อน ผ่านครับ รอบนี้ โอเค พอกินได้ กินได้ กินไม่ได้ก็ต้องกิน ทำแล้ว <laughs> ครับผม